จอห์นสัน ตลับสีชมพูนะคะ เชื่อไหมว่ามอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นเนี่ยมันมาจากครีมบรรดาพวกนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเอากระจายเพื่อไปทำครีมตัวอื่นที่บำรุงผิวของคนเรานะคะ แต่ถ้าใช้หลักๆแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงใช้นะคะ ทดลองใช้เลยนะคะ เนี่ยมันมีที่เห็นนะคะในตลาดจะมีสองแบบแบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้เกือบหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ทุกคนเห็นนะ มันจะมีข้างในแบบนี้นะคะ อย่าไปทิ้งมันนะ ไอตัวบางๆตัวนี้นะ เอาเก็บไว้เพื่อจะให้ครีมแห้งช้าลงเวลาเราไม่ค่อยได้ใช้มันนะ ครีมแบบนี้หนืดๆเลยนะคะ เนื้อมันเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะป้ายให้ดูเนาะ ปั๊บเข้าไป แบบนี้นะคะ แถวนี้ ตรงไหนที่เราอยากให้มันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะคะ เราก็ ป้าย ป้ายแล้วก็แปะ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 นะคะ เนื้อครีมตัวนี้ไม่มีน้ำมันนะคะ ทุกคน คนหน้ามันก็ใช้ดีค่ะ คนสำหรับคนหน้ามันนะ แต่คนหน้าไม่มันหน้าแห้ง ใช้แล้วต้องมี เป็นครีมนีเวียหรือว่าวาสลีนนะคะ รวมด้วยนะ รับรองได้ ครีมที่มันเป็นสามัญประจำบ้านอะ ซื้อมาให้เด็ก หรือซื้อมาให้ตัวเองก็ได้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเราที่เราไม่อยากใช้ที่มันมีพวกสารประหลอดแล้วนะ อย่าลืมนะ คนที่หน้าดำยับมากๆ นีเวียมีหลายแบบนะคะ นีเวียสำหรับใบหน้า แต่ราคาแพงกว่านีเวียตลับที่สีน้ำเงินสำหรับรอยยับย่นนะ คนที่หน้าไม่เคยโดนครีม พอใช้ปุ๊บสองวันสามวันรู้สึกว่ามันจะมี คล้ายๆเม็ดแดงๆขึ้นมา ผิวของเรามันจะปรับสภาพนะคะ ผิวของคนเรามันไม่ มันไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่พอบางคนใช้ปุ๊บถูกเลยไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะคะ แล้วหลายๆคนก็จะมีปัญหา อันนั้นก็คือสิ่งที่ใบหน้าของเราใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าใบหน้าเราผิวเราอ่ะ มันปรับไม่ทันครีมนะคะ มันก็จะเกิด เอ่อ เอฟเฟกต์ ใต้ผิวหนังเนาะ เราก็ หยุดใช้สักพักหนึ่งนะคะ พอสิวพอตุ่มแดงหรือว่าผื่นมันลดลง เราก็กลับมาใช้ใหม่นะคะ มันไม่มีอันตรายนะคะ เพราะว่าผิวปรับสภาพนะ เพราะว่าครีมแบบนี้มันเป็นครีม basic ดีๆสำหรับเราใช้เลยนะคะ อันสีชมพูเนี่ยเขาเป็น baby cream นะคะ Instant Moisturizer เอ่อ Moisturization นะคะ เอ่อมันมีเนื้อมอยเจอร์เพื่อลดการเหี่ยวย่นของผิวหรือว่าผิวแห้งนะคะ แล้ว ลองดูนะคะ ถ้าเราไม่มีวัสลีนนะ ทาริมฝีปากเนี่ย จอห์นสันเนี่ยใช้ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทาลิปสติกตัวอื่นนะคะ มันก็จะอยู่ด้วย นานดีนะคะ หรือว่าอาบน้ำครั้งหนึ่งก็ใช้ครั้งหนึ่งนะคะ เช้ากลางวันเย็นได้ยิ่งดีเลยนะคะ สำหรับคนหน้าฟื้นฟูนะ ถ้าไม่ฟื้นฟู มันก็ทำให้เรามีปัญหากับ การที่ใช้ชีวิตมองหน้าตัวเองในกระจกไม่มีความสุขนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ให้เราหลงไหลในในชีวิตของเราว่า เอ้ยใช้นั่นมันถึงจะหน้าขาวมันจะหน้าเด้งอะไรอย่างนี้ ถ้าอายุมันผ่านไปแล้วนะคะ ต้องทำใจยอมรับความจริงนะคะว่า อายุเรามันมากขึ้นแล้วเราก็ต้องใช้ครีม ที่ มันไม่มีสารประหลอดมากนะคะ ใช้ให้มันน้อยลงอย่างที่มันขาวเด้งแล้วผิวหน้าบางอย่างนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ อยากจะลอกหน้าอะไรนี่ต้องให้ เรียนรู้หรือศึกษาดีๆนะคะ ไม่ใช่พอหน้ากำลังลอกแล้วก็ไปตากแดดโดยไม่ใส่ครีมกันแดดมีปัญหาทุกคนเลยนะคะ หรือยิ่งคนใช้กับครีมที่มันมี สารประหลอดมากๆอ่ะขาวไวนะคะ ขาวไวเด้งไวหน้าอมชมพู พอเลิกใช้ปุ๊บ ใต้ผิวหนังเรามันก็จะปรับเมลานินนะคะ เอาตัวสีฟ้าไอสีแบบคล้ำๆหน้าเป็นฝ้าน่ะขึ้นมาแทนนะคะ เพราะว่าผิวหนังก็ต้องปกป้องของตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้ใบหน้าผิวนั้นลดลง เราต้องใช้ครีมกันแดดกับครีมปกติ ที่เรามีนะคะ ที่เขาขายในตามตลาดก็ได้นะคะ ครีมซองหรือครีมอะไรก็ได้นะ วันนี้มีสองตัวนะคะ รีวิวค่ะ เป็นครีม พรกับจอห์นสันนะคะ ทุกคนที่กำลังทรัพย์ไม่มากมายนะคะ ตัวนี้ใช้บำรุงผิวหน้าได้ดี พรกลางคืนนะคะ แล้วก็จอห์นสันตลับสีชมพูนะคะ ใช้แล้วไม่อันตรายเลยแหละ แต่ว่าตัวเนี้ย White Beautiful ตัวเนี้ยสุดยอดนะคะ ก่อนนอนนะคะ ท่านใดที่มาร์กหน้าแล้วนะ พอมาร์กหน้าด้วยนีเวียหรืออะไร ที่เราเล่าให้ฟังกันไปเมื่อก่อนๆเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้ ใช้ตามนะคะ เพื่อ ให้มันได้ผลนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้ครีมที่เขาผสมอะไรที่เราไม่รู้เรื่องนะคะ ส่วนพวกนี้มันเป็นอย.ทั้งหมดเลยเนาะ ทำให้ผิวเรากลับมาดีขึ้นนะคะ เอฟ ซี ถามไว้นะคะว่า มีถุงใต้ตาทำยังไง ถุงใต้ตาเยอะทำยังไงนะคะ ถุงใต้ตาเยอะก็ต้องใช้ ว่านหางจระเข้นะคะ กับ การที่เราใช้ ผ้าค่ะผ้า เปียกหรือผ้าอุ่นนะคะผ้าขนหนูผืนเล็ก ซับน้ำนะคะแล้วก็เอามาปิดที่ดวงตาทุกๆคืนนะคะครั้งละห้านาทีก็ได้นะคะปิดแล้วก็นอน สักห้านาทีแล้วก็เอาออกนะคะทำอยู่อย่างนั้นน่ะทำเรื่อยๆ แล้ว ว่านหางจระเข้นะคะ เจลวาสลีนอะไรพวกนี้ ช่วยได้ดีด้วยนะคะ เอาตัวนี้มาทานะคะเสร็จแล้ว ได้ตัวนี้นำร่องไปแล้วนะคะเราผสมครีมทั้งหมดให้มันอยู่ในที่หน้าเราดีกว่าที่เราจะไปผสมข้างนอกนะ เอาตัวนี้ทาทับนะคะ พรนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักดีครีมพรจริงๆแล้วครีมพรในตลาดต่างประเทศเขาเป็นแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดานะคะแต่เมืองไทยเราขึ้นเราขึ้น ห้างเลยนะคะ อยู่ที่เคาน์เตอร์ในห้างเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีขายอยู่ในวัตสันนะคะแล้วก็อย่างซองก็มีอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้วนะเห็นไหมพอทาแล้วมันจะทำให้ตัวแรกนำร่วงไปนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะกลับมาดีขึ้น คนที่ฟื้นฟู ต้องใช้ทุกวันนะคะ แล้วคนที่หน้าดีอยู่แล้วก็อย่าลืมไปออกแดดนะคะแล้วก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยเนาะสำหรับคนที่ฟื้นฟูนะทำได้ตลอดเวลาเลยนะคะมาร์กหน้าไว้ กลางวันก็ใช้ครีมกันแดดด้วยไม่ต้องไป คิดมากนะคะถ้าเราใช้เราไม่ใช้มันเลยนะคะปล่อยให้ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตอนอายุที่มันสูงขึ้นแล้วมันเอากลับคืนได้ยากนะคะเราเพราะเราไม่ใช่เด็กแล้วมันก็ขาดคอลลาเจนขาด อ่ามันไม่ต้านอนุมูลอิสระเรามีอนุมูลอิสระเยอะไปนะคะเราต้องกินไอ้พวกวิตามินนะคะกินผักต้มเยอะๆนะ แล้วก็พวกคลอโรฟิลอาหารสีเขียวนะคะผักสีเขียวจะกินอย่างต้มอย่างแกงอย่างผัดอะไรก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมีความรู้เรื่องพวกนี้เนาะพอเราทำแล้วมันจะออกออกมาดีขึ้นทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้วันนี้แนะนำแล้วก็มาคุยกันเนาะ แนะนำอีกแล้วก็มาคุยกันว่าเราใช้แบบไหนบ้างใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะพอ สำหรับคนที่เป็นถุงใต้ตานะคะถุงใต้ตาเยอะๆนะคะเราก็ต้องใช้ครีมแตะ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 ใต้ตานะคะ ใช้ ผ้านะคะอย่างง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัวมาร์กมาก็ได้นะคะผ้าสำหรับ ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กสี่เหลี่ยมหรือว่าผืนผ้าก็ได้นะคะ ชุบน้ำ น้ำอุ่นก็ได้น้ำเย็นก็ได้นะคะ เอามาซับที่หน้าเราไว้นะคะ ประมาณห้านาทีทำได้ดีที่สุดเลยนะคะทำที่ แล้วหน้าเราจะชุ่ม พอหลังจากซับเสร็จแล้วเราก็ใช้ครีมทาเลยนะคะ